หยุด
เอาหมดกัน
โอ๊ย ขอโทษเขาถ่ายผิดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายที่ถ่ายตรงไหน
เฮ้ยขอโทษลืมซูมเบล
ไม่ใช่เขาซูมเบลแล้วมันไปโดนยา
ก็เบลล้มช้ามันก็เลยไปโดน
ไม่คือพอซูมใช่ป่ะเบลหายเลยแต่ยาก
ซูมเยอะเกิน
เบลของเขา
คือแทนที่มันจะไปซูมโดนเบลไปซูมโดนยา
เร็วก็เลย
ขอขอขออีกทีผ่านได้ไหมร้อง
สองสาม